สวัสดีครับ เรื่องรถไฟฟ้าสายสีม่วง นะมีการพูดกันถึงมากว่าทำแล้วไม่มีคนขึ้น จะทำอย่างไรดี วันนี้ผมจะพาท่านไปชมรถไฟฟ้าสายสีม่วงเผื่อบางท่านยังไม่ได้ขึ้นแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้อยู่คงไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วง วันนี้ผมจะพาท่านไปชมนะครับ
วันนี้พามาเดินดูรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เป็นวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายสามโมงครับโอ้ไม่มีคน ถ้าวันธรรมดาตอนช่วงเช้าคงจะมีคนเยอะนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีคนครับตรงนี้เป็นที่ออกบัตรอัตโนมัตินะครับส่วนตรงนี้ มาซื้อตั๋วข้างในแต่ว่า อาจจะมีคนน้อยหน่อยนะครับที่ยืนอยู่นั่นก็เป็นนักศึกษาของผมครับที่พามาดูงาน เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับสภาพของสถานีรถไฟสายสีม่วงต้นทางครับ สวยดีไหมครับ น่าเสียดายคนอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ นี่ครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงเขียนมาชัดเจนเลยครับ สนับสนุนการการเงินจากรัฐบาลญี่ปุ่นแน่น่าสนใจไหมครับ ญี่ปุ่นให้เงินกู้นั่นเองนะครับ ถึงแล้วครับรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูน เชื่อมต่อถึงนู่น ทางด้านนี้ก็นู่นครับข้ามฝั่งธนครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงเราก็ ขบวนสั้นหน่อยนะครับ ไฟฟ้าสายสีม่วงของเรา กลิ่นใหม่เลยครับรถไฟฟ้ายังกลิ่นใหม่อยู่เลยครับ
ได้เลยยังใหม่เลยครับ
เนี่ยครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ นี่เป็นบ่ายวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
บางซ่อนนะครับ นี่ครับห้องชุด ตั้งอยู่ตาม ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงเลยครับโอ้โหสระว่ายน้ำก็สวยงาม
สถานีต่อไป สถานีแยกติวานนท์ Next station แยกติวานนท์สถานีแยกติวานนท์
บริเวณนี้นะครับ
แยกติวานนท์
ได้ยินใช่ไหมครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
แยกติวานนท์โอ้มีคอนโดสูงใหญ่
แยกติวานนท์ Station Please mind the gap between train and platform.
แนวราบก็มีครับ ว่า ความ สูงปานกลางกับความสูง มากเลยนะครับ
Thank you.
ตามรางรถไฟฟ้านี้ก็จะมีอาคารชุดอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองครับ นี่ครับห้องชุด มีตลอดทางเลยครับ โอ้นี่ก็อีกโครงการใหญ่ครับ
แต่ประเด็นคำถามอย่างหนึ่งก็คือว่ากลัวคนจะยังอยู่น้อยนะครับ ประตูสองชั้นเลยครับ พอดูครับ สายสีม่วงครับ
Next station ไทร
นี่ครับ เรากำลังข้าม สะพานพระนั่งเกล้า นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสวยดีนะครับ สะพานพระนั่งเกล้านะครับ วันนี้มีบ้านเดียวบ้านแนวราบเยอะมากนะครับ
สถานีไทร ไทรม้า
แม้จะมีห้องชุดมาภายหลังก็ตาม
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
แต่ก็ทำให้เห็นว่าค่อนข้างเบาบางครับตลอดทางรัตนาธิเบศรมีบ้านแนวราบเป็นหลัก คอนโดอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยมี ดังนั้นโอกาสที่จะมีคนมานั่งรถไฟฟ้าคงจะน้อยหน่อยนะครับ บ้านเหล่านี้แต่ละท่านคงจะมีรถราส่วนตัวกันอยู่แล้ว นี่นะครับเราออกมาอยู่นอกเมืองก็เป็นอย่างนี้เรือกสวน ก็ยังพอมีเลยครับในย่านนี้ เรามาดูประตูนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับมีเปิดทีละชั้นสองชั้นครับ
สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ
เปิดชั้นแรกเปิดชั้นที่สองเป็นอย่างนี้นะครับ
บางรักน้อยท่าอิฐ โปรดใช้ความระมัดระวัง
สถานีบางไผ่ครับสถานีสุดท้าย นี่เป็น โรงจักรโรงซ่อมนะครับ นี่ครับเป็น อู่ซ่อมครับดีโปของทาง รถไฟฟ้านะครับ มีอาคารจอดและจอดด้วยมั้งนะครับ ลองซ่อมมีต่อรถแล้วก็นั่งสามารถที่จะต่อรถได้ด้วย นี่คือที่สถานีบางไผ่สถานีสุดท้ายนะครับแถวนี้ทำนาก็ยังมีเลยครับโอ้โห บ้านจัดสรรก็เยอะครับ สถานีบางใหญ่นะครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรหน้าตาคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ เป็นโฮมโปรมีหมู่บ้านจัดสรรอยู่ด้านหลังครับแนวราบ
สถานีต่อไปสถานีสามแยกบางใหญ่
นี่ครับเซ็นทรัลเวสเกต
Next station สามแยกบางใหญ่
เขาบอกว่าใหญ่มาก นะใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยของเรา จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่เซ็นทรัลเวสเกต แปลกดีนะครับ ด้านหน้านี่เอาไว้จอดรถเออ ด้านหน้านี่ น่าจะเป็นห้างมากกว่าไหมครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า คนขับรถอาจจะมองไม่เห็นนะครับเจอ เสาเจออะไรต่างๆบังก็เลยกลายเป็นที่จอดรถไป ขอรถปุ๊บมาก็จอดเลยครับ นี่ครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเคยมายังครับ ผมก็ยังไม่เคยมาเลยครับ การจอดแล้วจอย ขับรถมาจอดตรงนี้แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าต่อไป
ที่เข้าไปคุยแล้วแล้วเขามั่นใจ พี่ก็เลยแบบว่าพี่ก็จะ
นี่สถานีบางกระสอนะครับมีห้องชุด พักอาศัยเยอะมากเลยครับ นี่ก็อีกโครงการหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็ใกล้ๆกับโรงแรมชื่อ Richmond ส่วนด้านหลังก็ยังเป็นการพัฒนาแนวราบที่เปล่าก็ยังเยอะอยู่นะครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับสถานี กระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีเจาะสองข้างเนี่ยครับข้างนี้ แล้วก็ตรงนี้ตึกแถวใช่ไหมครับแล้วตรงบริเวณนี้เพื่อที่จะเป็นทางขึ้นลงนะครับก็มีการเวียนคืนสองข้างนี้ด้วยไม่ใช่มีเฉพาะตรงกลางนะครับนี่ก็เป็นการก่อสร้างที่น่าสนใจอีกแบบนึงนะครับ ปัญหาคือว่าแล้วทางแก้จะทำอย่างไรนะนี่เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยนะครับ นะจริงๆแล้วคือมันก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ชิ้นหนึ่งนะครับสร้างลงไปแล้วนะย้ายไม่ได้นี่ถ้าเราย้ายได้นะครับเราย้ายทั้ง ทุกอย่างเนี่ยไปอยู่แถวสีลมวิ่งออกไปที่นู่นที่นี่เนี่ยคงจะมีคนนั่งเยอะแยะเลยแต่ว่าอสังหาริมทรัพย์ติดตรึงกับพื้นที่สร้างแล้วย้ายไม่ได้ ทีนี้เราต้องหาทางแก้ไขเท่าที่จะพอทำได้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับทำยังไงบ้างนะครับถ้าที่สังเกตดูเนี่ยครับทางยามเขาก็บอกเนี่ยครับว่าเก้านาฬิกาไม่มีคนนั่งแล้วนะครับจนถึง สิบหกนาฬิกาไม่มีคนนั่งแล้วนะเนี่ยที่นั่งไม่มีมีแต่ที่นอนว่างั้นนะครับนี่ก็แซวเล่นไว้อย่างนั้นนะครับทางหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะต้องนะครับหยุดวิ่งนะเก้านาฬิกาจนถึงสี่โมงเย็นเนี่ยครับเพื่อจะช่วยได้นะครับ หรือว่า ก่อนหน้านี้ช่วงเช้าเกินไปอาจจะไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับเอาวิ่งให้พอเหมาะอาจจะสามารถที่จะลดต้นทุนในระดับหนึ่งเพราะว่าคนที่จะใช้บริการมีน้อยมากนี่เป็นทางหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งนะครับเราก็ต้องส่งเสริมให้คนไปอยู่แถวนั้นเยอะๆจะได้มี คนไปใช้สอยรถไฟฟ้าใช่ไหมครับเราจะต้อง ดีไซน์แถวนั้นเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่ ซูเปอร์บล็อกนะให้คนไปใช้บริการไปสร้างบ้านจัดสรรอะไรต่างสามารถสร้างได้สูงเช่นสิบเท่ายี่สิบเท่าต่อหนึ่งเช่นที่ดินขนาดหนึ่งไร่สร้างสูงได้ถึงสร้างไม่มากถึงประมาณสิบไร่นะหรือสิบเท่าของที่ดินสร้างสูงชะลูดไปเลยเนี่ยครับทำให้ราคาบ้านที่ดินแถวนั้นถูกลงคนไปซื้อกันได้มากขึ้นและไปอยู่แถวนั้นได้มากขึ้นใกล้รถแนวรถไฟฟ้านะครับ ลดภาษีให้ด้วยต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนมาใช้บริการมากขึ้นและเป็นการทำให้คนไปอยู่บริเวณอื่นน้อยลงเพราะที่นี่เนี่ยมีสิทธิพิเศษนะครับสร้างได้สูงชะลูดนะครับ developer มาพัฒนาที่ดินก็ได้กำไรขณะเดียวกันราคาก็ถูกลงใครก็จะแห่มาซื้อบ้านที่นี่มาอยู่ที่นี่ก็จะช่วยได้ในระยะปานกลางเช่น สามถึงห้า ปีข้างหน้าเป็นต้นนะครับส่วนมาตรการลดแลกแจกแถมต่างๆแบบดอนเมืองโทเวสมัยก่อนเนี่ยครับใครขึ้นนี่เอาตั๋วไปจับฉลากแลกทอง <laughs> อันนั้นคงจะแค่ปลีกย่อยนะครับคงช่วยอะไรไม่ได้มากนักนะครับอันนี้เป็นบทเรียนสำคัญนะครับก่อนหน้านี้ผมก็พยายามที่จะบอกส่งสัญญาณบอกเหมือนกันเนี่ยครับว่าตรงรถไฟฟ้าสายสีม่วงตรงนี้เนี่ยครับราคาเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะใครต่อใครก็ไปสร้างอะไรต่างๆตรงนั้นเยอะสร้างเป็นคอนโดเล็กๆแต่ราคาแพงนะครับต่อตารางเมตรนี่แพงมากนะปรากฏว่าต่อไปเนี่ยมีคนซื้อแต่ไม่มีคนอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่ามันต่างคนต่างไปซื้อไปเก็งกำไรเป็นจำนวนมากนะเราต้องส่งเสริมให้มีคนไปอยู่จริงๆนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ ภาคเอกชนทำโดยที่รัฐบาลไม่ไปเหลียวแลเนี่ยครับอันนี้เป็นลู่ทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นะแต่ยังไงก็ตามถ้าเราไม่ได้ทำอะไรจริงๆเนี่ยนะครับไอ้คอนโดที่สร้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับคนก็ไปอยู่กันน้อยต่อไปอาจจะเช่าในราคาถูกๆได้ไม่คุ้มเสียเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับแต่นี่ก็คือบทเรียนที่เราต้องพยายามที่จะทำนะครับนะดังนั้นเราก็ถือโอกาสนี้เลยครับ ขยายเมืองไปทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือตรงบริเวณนั้นนะครับและให้แถวนั้นเนี่ยมีโอกาสเติบโตได้มากนะใครต่อใครก็ไปพัฒนาแถวนั้นคนที่จะไปอยู่บางบางนาไปอยู่ที่อื่นทั้งหลายเนี่ยครับก็จะมาอยู่รวมๆกันในย่านนี้นะครับเมืองก็ยังไม่เติบโตในแนวอื่นจนเกินไปไม่รุกล้ำ ที่เกษตรกรรมมากจนเกินไป เราก็จะสามารถที่จะทำให้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้ดีขึ้นและนี่เป็นบทเรียนสำคัญนะครับว่าเราจะสร้างรถไฟฟ้านั้นเนี่ยต้องวิ่งเข้าเมืองและมีการประสานเชื่อมต่อกันระหว่างระบบต่างๆให้ดีเนี่ยครับไม่นั้นก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นอีกนั่นเองนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ